ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการนิสสันเนสนิสสันโนตทางช่อง ท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บีควิก อุบลราชธานี no spon นะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่บอกก็รู้ว่าร้านยางสีเหลืองอะ <laughs> โอเค แล้วเราก็เดินทางมาถึงเวลาที่สมควรที่จะเปลี่ยนรองเท้าให้กับน้องโน้ตของเรานะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันมันควรที่จะเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ถ้าเป็นระยะเวลาก็คือสองปีครึ่ง อันนี้เพิ่งถามเจ้าหน้าที่ เมื่อสักครู่นะครับ ถามพนักงานรับรถ ถ้าเป็นระยะเวลาคือสองปีครึ่ง ถ้าเป็นระยะทางคือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่อันนี้คือ ระ ระยะเวลาฟาดไปห้าปี แล้วก็ระยะทางฟาดไป เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ารถเราใช้น้อยนะฮะ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เราเลือกที่จะ เอ่อ อะไรนะ เลือกยางใช้ยางที่มันถูกที่สุดในร้านนะครับ <laughs> สี่เส้นรวมตั้งศูนย์นะครับ อยู่ที่อ่า เก้าพัน บาทกลมๆนะ แปดพันเก้าร้อย อะไรสักอย่าง ซัมติงนี่แหละนะ ซึ่งมันจะมี เอ่อ การสมัครสมาชิกนั่นนี่แรกเข้าก็ลด สามเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วเขาก็ติดสติกเกอร์ ขออนุญาตติดสติกเกอร์ บีควิก หลังรถด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็บอกว่า ขอลดเพิ่มอีกได้ไหม ค่าติดสติกเกอร์โปรโมทร้านช่วยอะไรอย่างงี้ เขาก็บอก อ๋อ รวมอยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็ติดติดไปนะครับ จริงๆ ถ้าไปเปลี่ยนร้านอื่นๆ ที่ไม่ได้เป็นเชนแบบนี้ เป็นแฟรนไชส์แบบนี้นะครับ มันจะถูกกว่านี้นะ แต่ส่วนตัวเราก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนที่ไหนเหมือนกันนะ ก็แอบแบบติดแบรนด์นะ แล้วก็แต่ว่าคือเราอยู่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลนะ ก็ห่างจาก ตัวเมืองเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลต่อขานะ ไปกลับก็สองร้อย มันก็ไกลอยู่นะ คือถ้าจะแบบอยู่เฉยๆ แล้วให้ขับรถมาทำยางในเมืองอะไรเงี้ย ก็ ก็ดูจะเป็นอะไรที่ เอ่อ ขี่ช้างจับตั๊กแตนอยู่เหมือนกันนะครับ อืม แต่ว่าอันนี้พอดีมีธุระเข้ามาก็เลย อ่ะ เปลี่ยนไปเลยละกันอะไรเงี้ย เขาก็มีประกัน เอ่อ อะไรนะ ปูดบวมแตก บาดบวมแตก อะไรวะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ภายในระยะเวลาหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นใหม่ได้อะไรเงี้ย อืม แต่ก็ภาวนาอย่าให้ได้ใช้ละกันนะ เพราะว่าถ้าแตกเนี่ยอาจจะไม่ อาจจะ อาจจะไม่รอดมาเปลี่ยน <laughs> ก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก อืม เดี๋ยวให้ดู เอ่อซีรีส์ยางของเราละกันนะครับ แล้วก็ยี่ห้อที่เราเลือกคือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูยางปัจจุบันของโน้ตนะครับ ก่อนที่น้องยางชุดนี้จะจรลีจากเราไป อ่ะนี่คือยางเดิมติดรถนะครับ ก็ Dunlop Innersafe อ่ะซีรีส์ก็ประมาณนี้ ยางนิสสันโน้ตเนี่ยมันมันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันค่อนข้างหนา กว้างอะกว้างแล้วก็แก้มยางก็สูงนะครับ อืม แตกต่างจากค่อนข้างแตกต่างจากอีโคคาร์ทั่วๆไปอยู่นะ ประมาณนี้แหละ โอเค บ๊ายบายนะ น้องๆ น้องๆยางเก่า <laughs> อ๋อ แล้วก็ยางเขาจะมีถามว่าจะเอากลับบ้านด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยยางเก่านะครับ เราก็ขอกลับบ้านเนาะเพราะว่าเราจะเอาไปขาย <laughs> เอาไปขายหรือเอาไป reuse อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าทิ้งไว้ให้เขาขายเองนะ แล้วก็เหมือนกันทุกสาขานะครับ ผลัก เหมือนกันทุกสาขา แล้วก็คล้ายๆกับศูนย์บริการรถยนต์อะไรเงี้ยนะเขาก็จะมีห้องรับรอง เพราะว่ามันใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ของเรานี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ อืม โอเค ไป bye bye น้องอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเจอกัน เขาจะมีบริการตรวจเช็คฟรี สามสิบ รายการด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ไม่ได้เป็นแบบ service mind หรืออะไรทั้งนั้นนะ <laughs> เพียงแต่หาหาเรื่อง upsell นะครับ <laughs> จะหาว่าแบบรถเราเสียนั่นเสียนี่พี่เปลี่ยนพี่ซ่อมไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเราก็จะปฏิเสธทุกรายการนะ เพราะว่าเพิ่งเอารถไปเข้าศูนย์มานะครับ ก็หมดไปหมื่นสี่อย่างที่ในคลิปบอกนั่นแหละ อันนี้น่าจะเป็นการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรสักอย่างนะครับ มีค่าบริการ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ตรงนี้ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูส่วนยางที่เราขอเอากลับบ้านก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาก็จะเอามากองกองไว้ แล้วก็เอาพลาสติกรองให้นะครับ นี่แหละ อืม ก็รถเก๋งรถอะไรก็เอากลับได้นะ เดี๋ยวเขาหาวิธีเอาขึ้นรถให้ โดยที่ไม่ได้มาถามเราเลยนะว่าให้เก็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถของเรานะ ก็ราคาเป็นไปตามที่แจ้งในการประเมินเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แล้วก็ไม่มีการ upsell อะไรเพิ่มเติมนะครับ หน้าตายางก็จะเป็นแบบนี้ Nexen <laughs> เพิ่งเพิ่งเห็นยางยี่ห้อนี้เป็นครั้งแรก อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อที่เราไม่ได้บอกไว้ตอนต้นบอกอยู่แต่ว่าไม่ได้ ลง detail ก็คือเรื่องของการรับประกันบาดบวมแตกหนึ่งปีนะครับอืมเปลี่ยนยางเส้นใหม่ฟรีนะ แต่ว่าถ้ามันปะได้เขาก็จะปะก่อนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ความสำความพิเศษก็คือเข้าไปใช้บริการได้ <coughs> ใน บีควิก ทุกสาขาทั่วประเทศนะฮะซึ่ง เอ่อส่วนตัวใช้รถน้อยแล้วก็ไม่ได้ออกต่างจังหวัดบ่อยนะช่วงนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกแหละไม่ใช้ดีกว่านะเพราะว่าถ้าแตกเนี่ยแตกระหว่างขับอยู่ก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้มาใช้หรือเปล่านะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น <coughs> บริการเติมลมไนโตรเจนฟรีอันนี้มีอยู่แล้วนะครับก็เห็นคนเข้ามาเติมกันเยอะแยะแต่ว่าเราก็คงไม่ขับรถเข้ามาร้อยกิโลเพื่อมาเติมนะครับอืมก็คงเติมจากเครื่องเสี่ยวมี่ <laughs> ของเราไปเหมือนเดิมนะแล้วก็เอ่อมี อ๋อมีจำกัด เติมลมยางแบบธรรมดาไม่จำกัดจำนวนครั้งเติมไนโตรเจน ฟรี เออไนโตรเจนไม่ได้ฟรีตลอดนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขียนระบุไว้อย่างงี้นะครับอืมไม่รู้ว่าฟรียังไงบ้าง <laughs> แต่น่าจะมีฟรีอยู่นะแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้แล้วก็ ระบบแทงใยไหมคืออะไรก็ไม่รู้นะปะปะยางแบบแทงใยไหมฟรีตลอดอายุยางนะอันนี้ก็ อย่างที่บอกแหละ <coughs> มันเป็น subset ของเอ่อ รับประกันยางนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าปะได้เขาจะปะก่อนแล้วก็มีสลับยางถ่วงล้อทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรสาเข้า <laughs> สามารถเข้ารับประกันได้ที่ บีควิก ทุกสาขานะครับก็นำคู่มืออันนี้ไปเนาะอืมก็สลับยางทุกหมื่นกิโลนะครับมันก็จะสลับห้าครั้งก็จะ ยางก็จะหมดอายุพอดีแล้วเขาก็จะเชียร์ให้เราเปลี่ยนยางที่ที่เขาต่อไปเป็นลำดับต่อไปอะไรเงี้ยนะอันนี้เข้าใจว่าทุกที่ร้านยางทุกที่นะครับแม้ว่าแบบ เออเป็น อยู่ในชุมชนไม่มีสาขาอะไรเงี้ยก็มันเป็นบริการขั้นพื้นฐานนะนะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับเขามากมายหรอก <laughs> ถ้าสปอนมาก็จะไม่พูดประโยคนี้นะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ